จะหนูยังเขียนมาเสร็จเป็น top secret เก็บไว้นานพอดู จัดมาเลยค่ะบอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย อยากเป็นอะไรไม่บอกให้อายรับรู้ อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครู อีกอย่างคือหนู ได้บอกอายอยากเป็นแฟนอาย โมเป็นไงก็ตั้งแต่ได้เจอกัน ก็เก็บมาฝันนะกล้าบอกเลยว่าใช่ถ้ามีสิทธิ์พอจะคิดในความสมอายจะเขียนบรรยายทุกความในใจที่มี 10 หน้ากระดาษ A4 คงหยุดใจนี้บ่อยู่ โอ้ขอบคุณแดนเซอร์ด้านหน้าด้วยนะ เกือบว่ามีหมูเต้นตัวเนี่ย ขอบคุณค่ะ ผู้ใดปรบมือคอยถือเลขงวดหน้าเด้อค่ะ งวดว่าหันกระเจ็บหลายเติบอยู่ <laughs> สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่น้องชาวขอนแก่นสุขุสุคน เอิ้นขวัญวรัญญาค่ะ ศิลปินจากแกรมมี่โกลด์เนาะนะคะวันนี้เราได้ที่ส่งมอบความสุขนะคะ บนเวทีนะคะมอบผลงานเพลงมอบความสนุกสนานด้านเสียงเพลงให้กับพี่น้องทุกๆท่านนะคะถือโอกาสสวัสดีปีใหม่เนาะซาไปตั้งว่า18 มือบอก <laughs> ยังทันอยู่นะคะยังทันอยู่ <laughs> นะคะก็ในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะช่วงที่ผ่านมาเมื่อสักประมาณเกือบเกือบ18 วันนี้นะคะก็เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านนะคะก็มีความสุข happy นะคะวันนี้ก็ยังได้มารับกำลังใจจากศิลปินที่อยู่ในงานของเราด้วยวันนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณมาก ๆ ด้วย ขอบคุณผู้ประกอบการร้านค้าสุขูสุคนนะคะและที่สำคัญนะคะขอบคุณสำหรับงาน OTOP นะคะสร้างสุขสู่ชุมชนนะคะจังหวัดขอนแก่นของเราด้วยนะคะขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยเสียงปรบมือให้เพิ่นน้ำแน่ ขอบพระคุณมาก ๆ เลยค่ะ ให้หนูได้มีโอกาสนะคะเป็นอีกหนึ่งศิลปินในวันนี้นะคะ ขอบคุณหลาย ๆ อ่ะโอเค ผ่านไปงานเพลงแรกบอกกล้าบอกครูแต่หนูกล้าบอกอาย ตอนนี้บรรยากาศด้านหน้าเรียบร้อยมากเลยนะคะ เป็นสีเขินๆจักหน่อย เอาจังสี่ก็แล้วกัน ก่อนที่สีส่วนเต็ดว่าจังไหนล่ะคุณแม่ อยุใส่ละคาเมาคาเมายุใส่ละ <laughs> ใครดีบ่มือนี่ ใครดีบ่มือนี่ อ๋อเหรอโอเคเลย <laughs> อ่ะนะคะเดี๋ยวก่อนจะชวนเต้นนะคะ เอาเพลงหวานๆซึ้งๆนะคะ อกหักอกหักจักหน่อย ขออนุญาตมอบให้กันละกันร้องเพลงไหนได้เดี๋ยวมาช่วยกันร้องผีเสื้อใจร้ายกับดอกไม้ใจอ่อนนะจ๊ะขออนุญาตมอบให้ด้วย สวัสดีค่ะ เรียนเชิญนะคะ เก้าอี้ว่างมองใดก็นั่งได้เลยค่ะ ถ้าร้องได้นะมาช่วยกันร้องด้วยเด้อ ขอบคุณค่ะ นี่เรารักกัน หรือเพียงแค่ฉันรักเธอ เมื่อเหงาก็เจอมาพร่ำมาเพ้อและเธอก็หายบินมาไต่มาตอมเด็ดดอกละลาลับไป ผีเสื้อทำกับดอกไม้ เหมือนที่เธอ ทำกับฉัน ก็คิดทุกวัน เราหยุดคบกันดีไหม บอกกับหัวใจ ว่าอยู่กันไปก็ทรมานอยากหายไปจากตรงนี้ ก็ถูกความคิดถึงทัดทานปากแข็ง ไม่มีนาน ก็หวั่นไหว ผีเสื้อใจร้ายดอกไม้ก็ช้ำใจ อ่อน จึงไม่อาทรคิดความเหงาจากหัวใจ อยู่ให้เขาตาตอ ยอมให้เขาทิ้งไป ใช่สิผีเสื้อบินยาก แต่ดอกไม้เด็ดดอก เมื่อไรถึงพอ หรือฉันต้องรอให้ชิน ให้เธอโผบินดมกลิ่นเกสรให้คุ้มให้พอ รักแท้ไม่เป็นใช่ไหม จึงไม่เข้าใจหนหนอ น้ำตา ฉันเอ่อคลอจึงไม่พอให้เธอเห็นใจ อ่ะมอบให้นะคะช่วงนี้ซาซากันสากร ห้องได้ปะเนาะ พอจะช่วยกันได้ไหม ผีเสื้อใจร้ายดอกไม้ก็ช้ำใจ อ่อน จึงไม่อาทรคิดความเหงาจากหัวใจ อยู่ให้เขามาตอมยอมให้เขามาพลิกวันใช่สิผีเสื้อบินได้ แต่ดอกไม้ ได้แค่รอ เมื่อไรถึงพอ หรือฉันต้องรอ ให้ชิน ให้เธอโผบินดมกลิ่นเกสรให้คุ้มให้พอ รักแท้ไม่เป็นใช่ไหม จึงไม่เข้าใจคนรอ น้ำตาจึงเอ่อคลอจึงไม่โทร ให้เธอ เห็นใจ ผีเสื้อใจร้ายกับดอกไม้ใจอ่อนนะคะ ขอบคุณคุณผู้ชมใจดีทุกท่านด้วย อีกจากเพลงกันเด้อคุณพี่บ้านนี้ มีคนอกหักไหมคะ บ่มีดอกมีแต่ผู้หน้าตาดี เลิศบ่แม่เลิศบ่อ่ะอีกหนึ่งเพลงขออนุญาตมอบให้คนที่กำลังแอบอกหักอยู่ข้างในลึกๆบุ้ย <laughs> ห้องได้บ่จ๊ะ เป็นแค่คนที่เคยสำคัญ เป็นความฝันที่เกือบจะเป็นจริงสำหรับฉันเธอคือทุกสิ่ง แต่ความจริงคือต้องทำใจ เคยคนลาจากกันด้วยดี ยังเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันนะ ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรบอกกับใจ เรื่อยมา ฝืนยิ้มให้เธอเวลาที่เจอกัน เหงา ทุกทีก็มีเธอในความฝันอยู่คนเดียวได้ไม่นาน มันก็ร้องไห้ ฉันสั่งน้ำตาไม่ได้ ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันทั้งที่จบไปแล้วตั้งนานวันนี้เธอนั้นก็มีใคร ฉันบอกหัวใจเสมอ ว่ายังคิดถึงเธอแต่ทำไม่ได้ ไม่รู้แล้วทำอย่างไร ที่จะไม่ให้น้ำตาไหล มา ขับกล่อมเพลงช้าไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะ อีกสักครู่เดี๋ยวจะมาเรียกแดนเซอร์ มีบ่เนาะบัดนี้เนาะ รับสมัครแดนเซอร์อายุ 20 ต้นๆ นะคะ ผู้ใดออกมาเต้นหน้าฮ้านแสดงว่าอายุยังน้อยอยู่ เป็นแค่คนอ่อนไหวคนหนึ่ง สักวันหนึ่งจะลืมเธอให้ได้ ขอสัญญาไว้กับหัวใจ อย่างน้อยฉันก็พยายาม บอกตามตรงว่ายังเสียดาย เธอจากไปใจยังมีคำถาม เลยต้องเจ็บเวลาที่จำ แกล้งทำใจเข้มแข็ง ฝืนยิ้มให้เธอเวลาที่เจอกัน เฝ้าทุกทีก็มีเธอในความฝัน อยู่คนเดียวได้ไม่นาน มันก็ร้องได้บ่ ฉันสั่งน้ำตา เลิศ ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน ทั้งที่จบไปแล้วตั้งนาน วันนี้เธอนั้นก็มีใคร ฉันบอกหัวใจเสมอ ว่ายังคิดถึงเธอ แต่ทำไม่ได้ ไม่รู้แล้วทำยังไง ที่จะไม่ให้น้ำตาไหลมา ฉันไม่รู้ต้องทำอย่างไร ที่จะไม่ให้น้ำตามันไหลมา ขอบคุณค่ะ ม่วนอยู่บ่แม่ บ่เอื้อย โอ้ย เอิ้นแม่เพิ่นก็บ่เว้านำละเนาะ คุณพี่ถูกใจ อุ๊ย ตกใจหมดเลย ม่วนอยู่บ่พี่
ม่วนค่ะ
โอ้ย มาเอิ้นแม่จั่งใด หัวก็อายุ 30 ไปปลายๆ หนึ่งนั่นเนี่ยนะคะ อ้าว วันนี้มีแดนเซอร์ไหม
มี
ไหนใครจะมาเป็นแดนเซอร์ให้พี่เอิ้นขวัญ อุ้ย ถามจริง
นี่ไง นี่ไง
เราจะบอกอะไรให้นะ เราอะมีของขวัญในรถเราเยอะมาก เอามาจากถุงด้วยล่ะ เอามาจากถุงเด้อ วันนี้มีของขวัญเยอะมาก น้องๆ คนไหนนะคะ มาเต้นหน้าเวที น้องๆ นะคะคุณพี่ เอ้าไม่รู้เหรอใครมาเต้นเป็นน้องหนูหมดแล้ววันเนี้ย มีตุ๊กตาน่ารักมาก ช่วงนี้กำลังเป็นบ้าคีบตุ๊กตานะคะ ไปคีบตุ๊กตามาบักหลาย ก็เลยถือโอกาส จะเอาตุ๊กตามาฝากน้องๆ หรือว่าที่บ้านใครมี ขอเอาของกินก่อนขอบคุณค่ะ อุ้ยมันยังนี่คุณพี่ ไข่ปูม้า ไตปลาแห้ง อุ้ยขอบคุณนะค่ะขอบคุณค่ะถ่ายรูประบอก อุ้ยขอบคุณค่ะ นอกจากจะนะ เนี่ย เห็นไหมคนจริงเขามาแล้วเขาขึ้นมาเลยอ่ะ เออ อย่านะ พร้อมไหมลูก พร้อม เออถามจริง ๆ นะ เมื่อกี้กินข้าวใช่ไหม กินน้ำหรือยัง
ยัง
เป็นเวรเป็นกรรมเลี้ยงเด็กน้อยอีกแล้วบัดเนี่ย กินน้ำก่อนไหม
ตั้งใจมาก
บ่มีน้ำเพลินกับเลี้ยงเอาลูกเข้าเจ้าเนี่ยล่ะ อ้าวช่วงต่อไปนะคะ เราจะมารับสมัครแดนเซอร์วันนี้มีตุ๊กตาน้อยๆมาฝากน้องๆด้วยนะคะ ยังไงก็ได้ยินเสียงนี้แล้วมาเต้นเป็นหมู่กันเด้ออ่ะโอเค ช่วงนี้ส่งเพลงสนุกๆไปหน่อยจ้า จะไงล่ะ เรื่องหลอกเด็กนี่ขอให้บอกนะคะ เอามาเลยค่ะ เชิญด้านนี้เลยค่ะคนสวย มานี้ได้เลยค่ะคนสวย อ่ะเต้นเลยเต้นเลยไม่ต้องกลัว ป้าฉีดยาแล้วลูกป้าฉีดยาแล้ว โอเค อ่ะสวย มา ให้เวลาปรับตัวแป๊บหนึ่ง ถ้าอยากได้ยินคำว่าเธอสิเบื่อกันบ่นอเธอหูบ่ว่าได้ยินแล้วมันมีแห้งใจ เอาเสียงปรบมือให้แดนเซอร์หน่อยจ้า ตั้งแต่มือเฮาคบกัน เธอยังหักฉันคือเก่าอยู่บ่คำถามนี้คือตอบมาจากหัวใจ ตอนที่คอยทักเฟซต
ชวนไปเดทก็เที่ยวส่งอลังแต่มือนี่คือหายบ่คือแต่ก่อน บ่แม่นบ่ฮู้ก็ฮู้อยู่ว่าเธอยังหาแต่อยากได้ยินจากปากสิได้บ่ อยากมีโมเมนต์ ให้มันดีต่อใจก็พอบ่อยากให้ใจฟอจนออฟไลน์เอาเต้นหน่อย แค่อยากได้ยินคำว่าฮักจากเธอทุกวันโดยบ่มีพักตื่นแต่เช้าก็บอกว่าฮักยามสินอนก็บอกว่าฮักก่อนกินข้าวก็บอกว่าฮักได้บอกอยากได้ยินคำว่าฮักเธอสิเบื่อกันบ่นอเธอฮู้บ่ เอ้าฮู้บ่ แค่อยากได้ยินคำว่าฮักจากเธอทุกวันโดยบ่มีพักตื่นแต่เช้าก็บอกว่าฮักยามสินอนก็บอกว่าฮักก่อนกินข้าวก็บอกว่าฮักได้บอกอยากได้ยินคำว่าฮักเธอสิเบื่อกันบ่นอเธอฮู้บ่บ่ได้ยินแล้วมันมีแห่งใจ อายกหน่อยยกหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ข้างล่างบิวได้นะคะ ช่วยบิวได้นะคะ อาเชียร์ได้นะเชียร์ได้นะ บ่ได้สนสิหวังแต่มันยังอยากสิเดินของแกสิมาทวงคำเก่าได้บ่ก็คือตอนที่อายมาขอก่อนที่เฮาสิเป็นแฟนกันใจฉันบ่เคยขี้คร้านสิฟังแต่เธอสิบอกว่าฮักแต่ฉันสิดังซ้ำได้ก็ได้สุมือสุเวนนะเว้าได้เว้าไปว่าฮักกันมา บ่แม่นบ่ฮู้ก็ฮู้น้ำลายยืดแล้วฟังเนี้ย แต่อยากได้ยินจากปากสิได้บ่มาแล้ว อยากมีโมเมนต์หวานๆให้มันดีต่อใจก็พอบ่อยากให้ใจฟอจนออฟไลน์ แค่อยากได้ยินคำว่าฮักจากเธอทุกวันโดยบ่มีพักตื่นแต่เช้าก็บอกว่าฮักยามสินอนก็บอกว่าฮักก่อนกินข้าวก็บอกว่าฮักได้บ่อยากได้ยินคำว่าฮักเธอสิเบื่อกันบ่นอเธอฮู้บ่ เอ้า ฮู้บ่ แค่อยากได้ยินคำว่าฮักจากเธอทุกวันโดยบ่มีพักตื่นแต่เช้าก็บอกว่าฮักยามสินอนก็บอกว่าฮักก่อนกินข้าวก็บอกว่าฮักได้บ่อยากได้ยินคำว่าฮักเธอสิเบื่อกันบ่นอเธอฮู้บ่บ่ได้ยินแล้วมันมีแห่งใจ เจ้าบ่ได้ยินแล้วมันมีแห่งใจ
เหนื่อยหรือยัง เหนื่อยยังคะ เต้นสามเพลงไหวไหม สามเพลงไหวไหม ไม่ไหว ไหวไหวไหวโอเคโอเค เอาแดนเซอร์มาทางนี้คนหนึ่ง อ๋อนี่แหละโอเค รอบนี้ขอแรงกว่าเดิม